ก็มา CaseStudy ผมลูกพระราช เป็นผู้นำบุญและนักเรียนโรงเรียนฝันในฝันวิทยา อยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี เข้าวัดครั้งแรกปี 2528 จากการชักชวนของอาจารย์ทองเย็นวิทยาพันธ์ โยมแม่ของหลวงพี่ธานิน เคยบวชเป็นสมณเณรและธรรมทายาทที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งผมมีพี่สาวคนโต ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว พี่สาวผมเป็นคนขยันร่าเริงชอบช่วยเหลือเพื่อนหมู่คณะ และก็เป็นที่รักของทุกคนที่ใกล้ชิด เข้าวัดปี 2528 ทุกครั้งที่วัดมีบุญอะไรพี่สาวก็จะเป็นต้นบุญ ในการเชิญชวนคุณแม่และน้องๆก่อนเสมอ เช่นหล่อหลวงพ่อวัดปากน้ำทองคำซื้อที่ดินเลี้ยงพระแสนรูป สร้างพระประจำตัวสร้างองค์พระบูชาครูร่วมบุญเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์สภาธรรมกายสากลแล้วก็ช่วยปิดยอดกองกฐินวิหารหลวงพ่อวัดปากน้ำ แล้วก็ช่วงหลังก็ได้ทำบุญวิหารคุณยายกฐิน4 กองบุญสร้างพระถวายพระสังฆาธิการ2 องค์ แล้วก็ทำเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆเมื่อครั้งพี่สาวมีชีวิตอยู่ก็ทำหน้าที่เชิญชวนสาธุชนมาร่วมงานบุญใหญ่และทำหน้าที่เป็นผู้นำรถ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2545 อายุขณะนั้น 31 ปี หมู่คณะได้เชิญชวนมาทำความสะอาดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมผาสุกวานิช ก็รองรับเยาวชนที่จะมาใช้ในการอบรมหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วก็จะเดินทางกลับ ปรากฏว่าพี่สาวหายไป และทราบอีกครั้งหนึ่งไม่ได้พบศพที่ท่าน้ำหน้าวัดแห่งหนึ่งห่างจากศูนย์ปฏิบัติธรรมไปหลายกิโลเมตร อยากขอความเมตตา ทราบว่าพี่สาวทำบุพกรรมอะไรจึงต้องจมน้ำตายครับ และจะยังต้องรับผลกรรมอีกหรือเปล่าครับ บุญอะไรที่ช่วยพี่สาวได้รับผลบุญนั้น ขณะนี้ไม่ทราบพี่สาวอยู่ในภพภูมิไหน และก็มีเพิ่มเติมว่า ศูนย์ผาสุกวนิชเริ่มต้นในปี 2543 มีพื้นที่ประมาณ 40 ไร่เศษ สภาพเดิมเป็นบ้านร้างที่ทรุดโทรมมาก หมู่คณะเห็นว่าบรรยากาศเงียบสงบดีด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดแม่น้ำแม่กลอง จึงได้ลงมือปรับปรุงสถานที่สร้างอาคารปฏิบัติธรรม ในช่วงที่ก่อสร้างนั้นคนงานต่างๆมักจะได้ยินเสียงคนเดินตลอดเวลา แต่ก็มองไม่เห็นว่าจะมี ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นก็ยังไม่ค่อยจะกล้ามา ต่อมาก็ทราบในภายหลังว่าคุณนิพาสมัยมีชีวิตเป็นคนรักสถานที่นี้มาก และเรื่องความสะอาดของสวนผลไม้ก็ไม่มีใครสู้ได้ จนใครๆก็ยอมรับ เมื่อเวลากลางคืนก็จะตื่นขึ้นมาคอยระมัดระวังไม่ให้ใครมาขโมยของและผลไม้ ซึ่งที่บ้านตัวเองเปิดเป็นร้านค้าอยู่ริมแม่น้ำด้วย จนกระทั่งคืนหนึ่งคุณนิพาก็ได้ยิงขโมยคนหนึ่งเสียชีวิตบริเวณบ้านพัก ต่อมาไม่นานน้องสาวซึ่งตาบอดทั้งสองข้างก็มาเสียชีวิตตกน้ำที่ท่าน้ำหน้าบ้าน โดยในวันที่เกิดเหตุก็ไม่มีใครเห็นคือน้องสาวคุณนิพานะ เมื่อจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ไม่นานวันที่26มีนาคม2545ก็ มีผู้นำบุญคือพี่สาว ใน CaseStudy ได้เสียชีวิตด้วยการตกน้ำโดยไม่มีใครเห็นเช่นกัน ถัดมาอีกประมาณ1เดือนคือวันที่22เมษายน2545ผู้นำบุญลูกพระราชที่หลวงพ่อเคยฝันได้ฝันว่าได้ไปอยู่ดุสิตบุรีคือป้าจุรีรัตน์ ก็มาเป็นลมที่นี่แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก ทำให้หลายคนทราบข่าวก็เกิดความกลัว ขณะนี้สถานที่นี้เปิดเป็นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกวัน โดยเฉพาะวันศุกร์จะเป็นวันรวมคนได้มา ซึ่งจะมีคนใหม่ๆมาเสมอและใช้เป็นที่รวมใจประชุมงานของชาวจังหวัดราชบุรีด้วย แทบทุกศุกร์เสาร์ใช้เป็นที่อบรมเยาวชน ซึ่งเริ่มเป็นที่รู้จักในสถาบันการศึกษาหลายแห่งแล้ว ช่วงปิดเทอมเดือนเมษายนที่ผ่านมาก็ได้มีการจัดอบรมสามเณรธรรมทายาท ขณะนี้ก็ยังมีพระเณรอยู่ประมาณ60รูป ขอกราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่อเพิ่มเติมอีกว่า มีคนกล่าวว่าสถานที่นี้เฮี้ยน
ครับ
ถึงมีคนเสียชีวิตบ่อย ความจริงนะมันเป็นอย่างไรครับ สาธุชนบางส่วนมีความเชื่อว่าคนที่จมน้ำตายจะเป็นผีพรายน้ำ คอยมาดึงคนที่ตกน้ำไปตายแทนจริงหรือไม่ เสียงเหมือนคนเดินที่ได้ยินในเวลากลางคืนเป็นเสียงอะไร จนปัจจุบันนี้ก็ยังพบกันหลายคนคือได้ยินเสียงนะ นี่ก็เป็นเรื่องราว CaseStudy แล้วก็มาฟังกันเลย ผู้ตาย ก่อนตาย ก็ถือกระป๋องจะไปตักน้ำมาซักผ้าแล้วก็จะนำมาทำความสะอาดศูนย์ บริเวณนั้นน่ะน้ำมันเชี่ยวกราก เกิดพลาดพลัดตกจากฝั่ง ตัวก็ว่ายน้ำไม่เป็น น้ำก็พลัดไปในจังหวะที่ไม่มีใครเห็น เลยขาดใจตาย ไม่มีผีมาดึงขา และบริเวณนี้ก็ไม่มีผีพรายมาคอยดึง ไม่มีผี และผีไม่มีอารมณ์มาดึงอย่างนี้หรอก แต่ด้วยจิตใจที่ดีงามและ รักบุญ บุญก็เลยส่งผล จมน้ำตายก็เหมือนหลับไป และตื่นมาอีกทีกลางวิมานทอง เฟส2เป็นเทพธิดาชั้น ดาวดึงส์
สาธุ
ซึ่งหลังจากตายไปแล้วญาติก็มีความรู้สึกว่าเธอหายต่อมไปเลยนะไม่เห็นมาวนเวียนให้ มารู้เรื่องเลยหรือมาบอกสักหน่อยว่า ไปอยู่แถวไหน ยังวนเวียนเป็นผีพรายคอยดึงหรือเปล่า ก็เพราะว่าไปดาวดึงส์แล้ว หมดอารมณ์ที่จะมาแอวในเมืองมนุษย์ เพราะในเมืองมนุษย์กลิ่นมนุษย์มันเหม็นและกำลังเพลิดเพลินชมสมบัติ อันเป็นทิพย์อยู่ในวิมานอยู่ตอนนี้ แล้วก็มาดูบุพกรรมทำอะไรให้จมน้ำตายเนี่ย ทั้งๆที่ไม่มีเจตนาที่จะไป จมน้ำตายกันเลยนะ แต่ว่าอย่าลืมนี่ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝันเล่าฝันในฝัน
ก่อนนั่ง
ก่อนนั่งธรรมะ
มา
ในอดีต เป็นหญิงสาว สวย แฟนหนุ่มรูปหล่อ ไปเจอคนรักใหม่ ทำให้ตัวอกหัก เศร้าเสียใจ ทำใจไม่ได้ ก็เลยไปโดดน้ำตาย ฆ่าตัวตาย หนีทุกข์ หนีเสือปะจระเข้ ทุกข์เพราะอกหัก เลยไปโดดน้ำตาย หลังจากไปใช้กรรมอะไรมาเยอะแยะนี่ก็คือเศษกรรมที่ จะต้องมาฆ่าตัวตาย แล้วก็ต้องฆ่าตัวตายกันอีกหลายครั้งกันทีเดียวแหละ อย่าไปอกหักอกเดาะอะไรนะลูกนะ เมื่อเขาไม่รักเรา เราก็เฉยๆอย่าไปโกรธไปเกลียดเขาอย่าไปเศร้าโศกเสียใจทำร้ายตัวเองเห็นไหมจ๊ะมันจะเป็นวิบากกรรม เนี่ยทำไปด้วยความไม่รู้โมหะจริตเนี่ย ตายแล้วก็ไปอบายด้วย แล้วก็เศษกรรมก็จะต้องมาเกิดอย่างนี้นะ มันเป็นผังติดตัวเนี่ยมาแพ้เขาอะ ถ้าหักอกหักต้องโดดน้ำเนี่ยผังนี่มันก็ติดมาเนี่ย มันจะต้องโดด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 ตายโดดตายโดดตาย เกิดชาติไหนไม่ได้ทำบุญไว้หรือไม่มีจิตใจดีงามเหมือนชาตินี้โดดตายอาตาย ไม่ได้ไปดาวดึงส์นะ ไปอบายเลยยุ่งยานะลูกนะ ที่คนนิยมมาตายตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่เพราะสถานที่นี้เฮี้ยน เพราะว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง มาถึงตรงนั้นมันก็ตาย พอดีมันมากรรมมันหมดอายุไขเข้าตาย ที่มีความรู้สึกว่าใครนะมาเดินวนเวียนนั้นน่ะ ตอนที่คนงานก็มาก่อสร้าง ที่เดิมบ้านตรงนี้เป็นบ้านร้างนะ แล้วต่อมาก็ มีคนงาน คนงานก็ ต่อไฟตอนกลางคืน พอต่อไฟเสร็จ มันก็สว่าง พอสว่างความมืดก็หายไป สัตว์ที่หากินกลางคืนคือแมลง มันจะมาจับคู่กันมันก็มาที่ไฟ สัตว์ประเภทที่กินแมลงเนี่ยมันก็มาเลย ไอ้ที่ จะมาแล้วมันรู้สึกเหมือนคนเดินมันจะต้องมาเลื้อยคลานมา มันเลื้อยผ่านใบไม้ ใบนั้นใบนี้ใบนู้น คนมองไม่เห็นแต่หูได้ยินใช่เลย เพราะมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องนะ
ครับ
นั่นตกน้ำตาย
ครับ
นั่นโดนยิงตายตรงนั้น
ครับ
ไอ้ตรงนั้นมาลมไม่ตายแต่ไปตายที่อื่นหลายๆเรื่องบรรยากาศชวนให้คิดว่ายังอยู่แถวนี้และกำลังจะเดินวนเวียนแต่จริงๆแล้วคือ จิ้งจก สัตว์เลื้อยคลานกลางคืนมันออกมาหากิน เพราะตัวเล็กบางใหญ่มันก็มันมองไม่ค่อยจะเห็นนะ มันก็คลานมาบนใบไม้เพื่อหาอาหารจับแมลงกิน
ครับ
ก็เท่านั้นเองไม่มีวิญญาณไหนมาเดิน คุณนิพาที่ตายแล้วนะก็ไปตามกรรม ไม่ได้มาเฝ้าสวน ตอนนี้เธอเนี่ย ไปเกิดเป็นยักษินีในชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วเป็นยักษ์ผู้หญิง นี่นะไม่งั้นไปอบายนั่นเนี่ยแต่ว่าได้ถวายที่นี้ ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม ส่วนน้องสาวที่ตาบอดและตายตามน่ะไม่ใช่อะไรหรอกมองไม่เห็น ก็ตกน้ำตายแหละ
ครับ
มองไม่เห็นแล้วก็ไปเดินแถวแถว
ครับ
ไอ้ริมตลิ่งนะ ก็พลัดตกได้มันมองไม่เห็นตาบอดสองข้างนะ
ครับ
หล่นตกไปไม่ได้มีผีพงผีพายอะไรมัน ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วเป็นกรรมเก่าของเธอน่ะ ในอดีตเนี่ยเธอเคยเป็น คนที่มีความรักรุนแรง ไม่อนุญาตให้สามีเนี่ย ไปมี แฟนเยอะๆมีเมียน้อยเมียมาก แต่พอไปมีเขาก็ช้ำใจหงุดหงิด เลยจ้างวานคนเนี่ย เอายาพิษ ไปสาดใส่ ภรรยาน้อยจนตาบอด ภรรยาน้อยก็ตาบอดสมใจ แล้วก็วางแผนชวนมาริมน้ำผลักตกลงไปในน้ำตาย โดยไม่มีใครเห็นนี่ก็ ตายแล้วก็ไปอบายขึ้นมาจากอบายนี่ก็เป็นเศษกรรมแล้วนะ ของน้องสาวที่ตาบอด ที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้เนี่ยไม่มีผีสางมีแต่เทวดาเขาอนุโมทนาสาธุการ
สาธุ